เจ็ด วันได้ค่าคอมมิชชั่น สองหมื่น บน TikTok Shop นะครับแบบเป็นนายหน้านะครับทำยังไงถ้าหากใครอยากทำได้แบบนี้นะครับก็ดูคลิปวิดีโอเทปนี้นะ มีเทคนิคต่างๆจะให้นะครับสำหรับใครที่ทำได้มากกว่านี้แล้วก็สามารถปัดทิ้งไปได้เลยนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผม Kru Kun นะครับจะมาแชร์เทคนิคครับว่าช่องช่องหนึ่งที่ผมทำเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้นะครับเจ็ดวันเนี่ยได้ สองหมื่น บาทนะครับจากค่าคอมมิชชั่นในการเป็นนายหน้า TikTok Shop นะครับมันมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะกลั่นกรองมาให้มาแชร์กันในวันนี้นะครับเทคนิคแรกเลยนะครับคือผมเนี่ยจะใช้ในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอเป็นหลักครับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าการที่เราทำคลิปวิดีโอครับมันจะมีสิทธิ์ที่เป็นคลิปไวรัลนะครับที่คนเห็นเยอะๆครับดังนั้นในวันนี้ถ้าหากว่าเรามาทำผมแนะนำให้เริ่มต้นจากการทำคลิปวิดีโอนะแล้วคลิปวิดีโอครับมันทำง่ายครับมันตัดคลิปแค่ความยาวหนึ่งนาทีนะครับก็สามารถทำได้แล้วแต่เราจะต้องเรียนรู้นะครับว่าเราจะทำยังไงให้คลิปของเราเนี่ยมันหยุดคนได้อยู่นะครับแล้วคนก็ฟังและซื้อกับกับเรานะครับคราวนี้มันก็จะมีวิธีการหนึ่งนั่นคือการไลฟ์ครับส่วนตัวผมเองเนี่ยจะไม่ได้ออกมาไลฟ์นะเพราะว่าไม่ได้ถนัดในเรื่องของการที่จะต้องมานั่งเอาเวลาเนี่ย สามสี่ ชั่วโมงมานั่งไลฟ์ขายสินค้านะครับก็เลยจะไม่ได้มาเป็นสายนี้นะครับดังนั้นนะเทคนิคแรกของผมคือผมลุยในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอสั้นครับเทคนิคที่สองนะครับผมใส่ใจในเรื่องของการทำยังไงให้คนหยุดดูคลิปวิดีโอของเราครับแน่นอนว่าเรื่องของภาพเรื่องของสีเรื่องของแสงนะครับสำคัญมากๆนะผมจะใส่ใจมากๆเลยครับเวลาเราถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะต้องเห็นสินค้าชัดเจนนะครับเห็นหน้าเราชัดเจนตัวอย่างง่ายๆนะผมรีวิวเป็นครีมทาหน้าแบบนี้ครับมันก็ต้องเห็นหน้าของเราชัดเจนเห็นตัวเนื้อครีมชัดเจนเห็นตัวผลิตภัณฑ์ชัดเจนอันนี้แหละคือสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนนะทำแล้วตกม้าตายคือเราไม่ได้เอาสินค้าเข้ามาอยู่ในคลิปวิดีโอครับและมันเป็นกฎของ TikTok เลยนะคุณไม่สามารถรีวิวแบบลมได้ครับรีวิวลมคืออะไรคือพูดลอยๆขึ้นมาบอกว่าฉันใช้อันนั้นฉันนี้แล้วมันเลิศไม่ได้แต่มันจะต้องมีสินค้านะครับอยู่ในคลิปวิดีโอจริงๆนะครับแล้วก็ปักสินค้าจริงๆแล้วก็ทำให้มันมีภาพที่สวยนะครับแสงที่สวยแล้วก็เห็นสินค้าชัดๆนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยเทคนิคที่สามนะครับคือการพูดให้คนหยุดฟังครับวันนี้อยากให้ทุกคนนะใช้เวลาห้าวินาทีแรกนะครับในการกลั่นกรองสิ่งที่เราจะหยุดคนให้อยู่ครับห้าวิแรกเนี่ยสำคัญมากเนาะบน TikTok เนี่ยครับคนเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความสนใจใส่ใจที่ต่ำมากๆนะครับคนมีอำนาจครับปัดละปัดปัดปัดได้เร็วมากๆครับดังนั้นนะถ้าหากว่าเราสามารถพูดแล้วหยุดคนได้อยู่นะครับอันนี้แหละคุณจะมีโอกาสในการป้ายยาให้เขาไปซื้อตามแต่ถ้าหากว่าวันนี้ครับคุณยังไม่สามารถพูดให้คนหยุดฟังคุณได้ห้าวิแรกปัดทิ้งไปแล้วถึงแม้ว่าเนื้อหาข้างในจะมีดีเท่าไหร่ก็ตามนะครับคนก็ไม่ใส่ใจครับดังนั้นวันนี้ครับผมจะให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับคือพยายามพูดถึงปัญหาในช่วงต้นครับพูดถึงปัญหาคืออะไรสินค้าของเราแก้ไขปัญหาอะไรเราพูดห้าวิแรกขึ้นด้วยปัญหานั้นตัวอย่างเช่นเราใช้ครีมนะครับรักษาสิวเราก็พูดถึงปัญหาตอนเริ่มต้นเลยสิวเห่อเต็มหน้าเลยแต่พอมาใช้ตัวนี้ตอนนี้ผิวดีขึ้นมากๆอ่าตัวอย่างง่ายๆนะครับหรือหรือเราจะรีวิวเป็นครีมทาฝ้านะครับก็อาจจะบอกว่าโอ้เมื่อก่อนนะ ฝ้าแบบเป็นปื้นแบบนี้เลย แต่ตอนนี้ฝ้าจางลงมากๆแล้ว เพราะใช้ครีมตัวนี้ แล้วก็ค่อยอธิบายถึงรายละเอียดของสินค้าของเรานะครับ อันนี้แหละคือวิธีการที่เราจะสามารถหยุดคนนะครับให้นั่งฟังเราต่อได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อเขาฟังแล้วเขามีความไว้วางใจนะครับเขาฟังแล้วเฮ้ยคนนี้รีวิวได้ดูจริงใจจังเลย ดูรีวิวแล้วน่าเชื่อถือจังเลย ดูรีวิวแล้วได้มีผลลัพธ์จริงๆนะ โอกาสที่เขาจะไปกดตะกร้าซื้อครับมีสูงขึ้นเลยนะครับเทคนิคที่สี่นะครับคือคุณจะต้องหาสินค้าที่มันใช่สำหรับคุณครับวันนี้ผมบอกไม่ได้หรอกว่าสินค้าตัวไหนจะใช่สำหรับคุณ แต่มันจะมีสินค้าที่ใช่สำหรับช่องช่องนั้นนะครับบอกอย่างนี้เลยนะว่า ตอนเริ่มต้นเนี่ยคุณลองไปหยิบสินค้าในบ้านของคุณมา แล้วคุณลองเอาที่คุณชอบที่คุณรักที่คุณแบบอินมากๆอ่ะเอามารีวิว บอกเล่าความประทับใจออกไปนะครับคราวนี้คุณจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้ work ตัวนี้ไม่ work แล้วอันไหนที่มันสินค้าที่มัน work นะสินค้าตัวไหนที่แบบโอ้ขายดีนะครับคุณเน้นย้ำทำคลิปวิดีโอนะครับลุยกับสินค้านั้นๆไปต่อเรื่อยๆเลย เพราะว่ามันเป็นการต่อยอดครับ สมมติว่าสินค้าตัวแรกเนี่ยสมมติว่าผมรีวิวเป็นน้ำหอมแบบนี้ใช่ป่ะเฮ้ยตัวนี้ขายดีมากเลยอ่ะเราเอาน้ำหอมยี่ห้อเดียวกันอาจจะเป็นกลิ่นอื่นเนี่ยเอามาทำคลิปอีก แล้วก็ป้ายยา แล้วก็ทำตัวอื่นอีกป้ายยา หรือจะกลับมาวนทำตัวเดิมซ้ำๆก็ได้เหมือนกัน เพราะเรารู้แล้วว่าคนที่มาติดตามเราเนี่ยเขามีความสนใจมีความอยากซื้อน้ำหอม ดังนั้นนะคุณก็ต้องโฟกัสในช่วงระยะเวลานั้นๆนะครับในการที่จะสร้างรายได้จากสินค้าตัวนั้นที่เขาเรียกว่า winning product เคยได้ยินบ้าง winning product ก็คือสินค้าแบบสร้างรายได้สินค้าแบบเป็นดาวสินค้าตัวท็อปของในช่องของเราเนี่ยครับเราก็ต้องหาให้เจอนะครับพอเราหาเจอแล้วก็อย่าลืมว่าใส่พลังงานของเราในการทำคลิปเพิ่มลงไป เอาคลิปเพิ่มออกมา อาจจะเป็นสินค้าในหมวดหมู่เดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าอาจจะเป็นตัวอื่นๆนะครับที่ตามมาก็ได้เหมือนกันนะครับเทคนิคถัดมานะครับเวลาเราเลือกสินค้าเนี่ยครับมันจะมีสินค้าหลากหลายประเภทใช่ปะสินค้าหลายคนถามผมว่าเราควรเลือกสินค้าที่มีคอมมิชชั่นสูงๆไหมแน่นอนว่าเราควรครับแต่ผสมผสานไปกับสินค้าที่คอมมิชชั่นสูงและสินค้าที่คอมมิชชั่นไม่สูงเพราะรู้ป่ะสินค้าคอมมิชชั่นสูงเนี่ยครับมันราคาสูงราคาสินค้าห้าร้อยได้คอมมิชชั่นละหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าสินค้าราคาไม่สูงอย่างเช่นสินค้าราคาหลักร้อยหนึ่งร้อยบาทได้คอมมิชชั่นสิบบาทแบบนี้ครับแน่นอนว่าสินค้าราคาต่างกันสามารถขายได้ต่างกันความยากในการขายต่างกันดังนั้นนะไม่สามารถตอบให้ได้นะว่าควรขายสินค้าคอมมิชชั่นสูงหรือคอมมิชชั่นไม่สูงแต่คุณจะต้องทำผสมผสานกันไปครับเพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าสินค้าตัวไหนจะขายดีหรือขายไม่ดีจนกว่าคุณจะได้ทดลองทำนะครับคราวนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้ถ้าหากว่าฉันนั่งทำสินค้าคอมมิชชั่นไม่สูงงั้นฉันต้องขายจำนวนเยอะกว่าสิใช่แต่มันขายง่ายกว่าทุกคนต้องเข้าใจคำนี้นะเพราะมันขายง่ายกว่าเพราะคนใน TikTok เนี่ยมันจับจ่ายมันจ่ายเงินได้ง่ายครับราคาหลักร้อยคือสามารถกดซื้อได้ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดมากแต่ราคาห้าร้อยราคาพันมันต้องคิดมันต้องใช้ ความไว้วางใจในตัวคนรีวิวมันต้องแบบเห็นคลิปบ่อยๆซ้ำๆกว่าจะกดซื้อได้ดังนั้นนะมันมีระยะเวลาในการตัดสินใจแตกต่างกันทุกคน get ป่ะ เมื่อมันมีระยะเวลาการตัดสินใจที่แตกต่างกันเราก็ผสมผสานกันครับนานๆทีอาจจะมีคนซื้อสินค้าราคาสูงแล้วได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะแต่สินค้าราคาถูกแต่คอมมิชชั่นน้อยเราได้ขายได้ทุกวันแบบนี้ทุกคนให้มันมีรายได้เข้ามาให้มันใจชื้นทุกวันทุกวันทุกวันแบบนี้ครับนี่แหละคือ สิ่งที่มันจะทำให้คุณนะสร้างรายได้เป็นหลักหมื่นนะครับภายในเวลาสั้นๆนะครับและเทคนิคสุดท้ายนะครับจำนวนรายการลงคลิปเนี่ยก็ไม่ได้มีจำนวนจำกัดนะครับว่าจะต้องลงกี่คลิปต่อวันนะครับแต่ว่าอย่างน้อยขอวันละหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะเพราะว่าจะได้มีโอกาสในการทำให้คลิปของเราเนี่ยติดนะครับหน้าระบบอัลกอริทึมแล้วก็จะได้มีโอกาสในการไวรัลแล้วขายสินค้าได้นะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยลงไปเลยห้าคลิปหกคลิปนะครับสามารถทำได้นะเพราะว่าโอกาสนะครับมันมีสูงขึ้นตัวอย่างง่ายๆนะคุณลงหนึ่งคลิปต่อวันอย่างเงี้ยครับโอกาสที่คลิปนั้นๆนะมันจะไวรัลมันก็มีน้อยกว่าคนที่ลงวันหนึ่งหกคลิปถูกต้องป่ะคนที่ลงหกคลิปอาจจะมีคลิปไวรัลสองคลิปสามคลิปต่อวันอย่างเงี้ยโอ้โหนะครับดังนั้นนะมันมีสูงขึ้นแต่ว่าผมก็ต้องบอกว่าเราต้องลงบนพื้นฐานของคุณภาพในการทำคลิปที่ใช่เนาะไม่ใช่ว่าทำคลิปอะไรก็ได้นะครับตัดแปะหรือว่าเอารูปภาพมาลงหรือว่าไม่มีสินค้าเลยแล้วก็ลงไปลงสิราคาอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็อันนี้คือเป็นคลิปที่ไม่มีคุณภาพนะครับเราต้องลงคลิปปริมาณแต่มันจะต้องเทียบเท่ากับคุณภาพที่ได้ด้วยดังนั้นนะใครบอกโอ้จะลงหลายคลิปนะดูดีๆว่าคุณภาพของคลิปที่เราทำมามันดีแล้วหรือยังนะครับดังนั้นนะก็ต้องปรับนะครับเพิ่มความรู้นะครับว่าโอเคคลิปแบบไหนมันจะทำแล้วมันใช่นะครับจะต้องเล่าเรื่องยังไงภายในคลิปแล้วจะทำให้คนซื้อมันต้องมีโครงสร้างในคลิปยังไงบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเนาะสำหรับใครเนาะที่ฟังมานะครับเรารู้สึกว่าได้ประโยชน์มากเลยนะพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับแล้วถ้าใครรู้สึกว่าโอเคอยากพัฒนาเรื่องของการเป็นนายหน้า TikTok Shop นะครับอยากสร้างรายได้แบบนี้นะครับโดยการที่เอาสินค้าเนี่ยมานั่งรีวิวโดยที่เราอ่ะไม่ต้องไปต้องแพ็คของเลยไม่ต้องไปส่งของเลยแล้วมีต้นทุนที่ต่ำมากๆนะใครที่เป็นสายแบบว่าอยากเป็นนายหน้าแบบนี้ครับผมกำลังมีคอร์สออนไลน์นะที่ชื่อว่าทำนายหน้า TikTok ด้วยคลิปวิดีโอสั้นนะครับคอร์สนี้เนี่ยนะจะสอนให้ทุกคนนะครับที่เป็นมือใหม่เนี่ยเริ่มต้นปั้นช่องครับคุณต้องปั้นช่องให้ไปถูกทิศถูกทางไม่เอาแบบว่าไปกดติดตามมาติดตามกลับแล้วได้ผู้ติดตามมาไม่เอาแต่คุณจะต้องปั้นช่องเป็นแล้วคุณก็ปั้นช่องได้ถูกแล้วเริ่มได้ผู้ติดตามที่ใช่เข้ามาพอคุณได้ผู้ติดตามที่ใช่เข้ามาครับเราก็จะไปเรียนรู้เรื่องของการทำคอนเทนต์กันทำคอนเทนต์ยังไงสำหรับสายปั้นช่องและที่สำคัญเลยนะคอร์สเนี่ยครับผมอัปเดตเนื้อหาในการทำนายหน้าลงไปให้ด้วยใครอยากเริ่มต้นการเป็นนายหน้า TikTok นะครับเมื่อผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้วสามารถเริ่มสมัครยังไงใช้แพลตฟอร์มนี้ยังไงนะครับหาสินค้ายังไงเพิ่มสินค้าลง showcase ยังไงปักตะกร้ายังไงนะครับรวมถึงการเลือกสินค้ายังไงด้วยผมสอนลงไปในคอร์สออนไลน์นี้หมดแล้วนะแล้วมีเทคนิคนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากการเป็นนายหน้า TikTok Shop ได้นะครับในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้เลยนะซึ่งคอร์สนี้นะครับเรียนจากวิดีโอใน Facebook กลุ่มปิดนะครับคุณสามารถเข้าเรียนได้เลยนะผมเรียบเรียงเนื้อหาแบบง่ายๆไว้ให้แล้วเป็น episode จากง่ายนะครับไปจนถึงขั้นที่คุณสามารถสร้างรายได้จากการเป็นนายหน้าได้เลยนะครับคอร์สนี้นะครับราคาเต็ม สี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครสนใจนะ ทักไลน์แอดไปเลยครับที่แอดครูคุณครับ แอท เค อาร์ ยู เค ยู เอ็น นะ วันนี้ครับ ใครแคปภาพนี้ครับ แล้วมีราคาตรงนี้คุณได้ราคาพิเศษที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะหลายคนเข้าไปลงเรียนแล้วนะครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์นะครับ กลับมาบอกว่าได้ค่าคอร์สคืนกันแล้ว ดังนั้นนะวันนี้อยากให้ทุกคนนะครับที่ตั้งใจอยากเป็นนายหน้านะ เอาความรู้เทคนิคต่างๆเนี่ยเอาไปทำครับ มั่นใจว่าสร้างรายได้ได้เกินค่าคอร์สแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมาก เจอกันเป็นคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับ ผมครูคุณไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ